ขอเสียงประมือดังให้กับนักชกทางด้านมุมแดงเพชรประกายลูกเมืองยางครับ คู่ชกคู่ต่อกรมุมน้ำเงินวันนี้ นักมวยมหาชนคนบ้านเสียวอีกคนหนึ่งเพชรนำชัย ส.นุชเฟอร์นิเจอร์ เชิญเลยครับท่านอาจารย์ปุณรัตน์ครับเชิญครับ
สำหรับคู่นี้ก็ว่ากันนะฮะยกหน่อยแล้ว
ครับในช่วงพักยกนะครับก็จะได้รับฟังประชาสัมพันธ์จาก YAMAHA นะครับเชิญคุณฝนนะครับเชิญนะครับได้ แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับในนะครับโปรโมชั่นนะครับใน ครั้งนี้ครับ
ค่ะก็ขออนุญาตนะคะประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะสำหรับนะคะโปรโมชั่นที่เรานะคะนำมาให้กับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะก็คือเริ่มต้นดาวอยู่ที่840 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็แถมจี้ทองคำนะคะสุดพิเศษเลยสำหรับใครที่สนใจและกำลังมองหารถใช้งานและเป็นเพื่อนเดินทางได้ดีที่สุดสำหรับทุกท่าน
อาจารย์ดนตรีครับปล่อยอะไรครับปีปล่อยมาเลย
ค่ะ เอาเลยนะคะ จ้ะ สำหรับช่วงนี้นะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะเรานะคะมาให้กับคุณลูกค้าเลยชิงแชมป์ศึกมวยไทยนะคะกับYAMAHAนั่นเองนะคะเรามองเห็นคุณลูกค้านะคะใครที่สนใจก็แวะเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้กับเราได้นะแล้วก็โปรโมชั่นค่ะคุณลูกค้าสามารถเข้าไปสอบถามได้เลยนะคะที่นะคะบริษัทอีฮงมดแดงYAMAHAสาขายางตลาดนั่นเองนะคะใครที่สนใจก็แวะเข้าไปสอบถามได้และฝากประชาสัมพันธ์นะคะนิดนึงเลยสำหรับใครที่นะคะมีหางตั๋วของนะคะศึกชิงแชมป์แห่งนี้นะคะครั้งนี้ก็สามารถนำหางบัตรนะคะนำไปที่โชว์รูมได้เลยนะคะเพื่อที่จะไปบริการการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยฟรีนะคะ50 ท่านแรกเท่านั้นนะคะแล้วก็มีถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ50 ท่านแรกเท่านั้นฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ของแจกของแถมรวมมูลค่า 8,400 บาทเลยทีเดียวนะคะกับนะคะศึกชิงแชมป์YAMAHAนะคะวันนี้ดิฉันดูแล้วนะคะมีแววได้รถYAMAHAทุกท่านเลยนะ <laughs> สุดยอดมากๆเลย ค่ะก็ขอให้ทุกคู่นะคะได้รับรางวัลดีๆแบบนี้เลยก็แล้วกันค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวสำหรับช่วงนี้ดิฉันขอมอบใหม่ให้กับท่านพิธีกรเลยก็แล้วกันขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับทีมYAMAHAครับทางด้านมุมแดงนะครับ ได้เลยนะครับวางโดยเฉพาะพี่เลี้ยงกับหัวหน้าค่ายเท่านั้นนะครับ สำหรับด้านมุมแดงนะครับได้เล่นเฉพาะทีมงานหัวหน้าค่ายเท่านั้นนะครับขอเข้าใจตามนี้นะครับ ทางด้านของเพชรประกายนะครับ กับเพชรนำชัย นะคู่นี้ครับการันตีครับความสะใจครับทุนการศึกษาอยู่ที่ 9,600 บาท ก็ถือว่าเจ้าถิ่นแล้วครับทางด้านมุมน้ำเงินทีมงานของส.นุชเฟอร์นิเจอร์ทีมงานของเพชรนำชัยใครจะเพชรคู่นี้ครับต่อยกัน5ยกครับต่อย2พัก2ยกที่1ครับของมวยคู่ที่3แดงเพชรประกายน้ำเงินเพชรนำชัยใครจะเพชรเชิญครับพอลุงโลด
ก็ สาวโชว์ป้ายบอกว่ายกที่หนึ่งครับ น้องออยนะครับคนนี้แหมวันนี้บอกว่าน้องออย บอกยกว่ายกหนึ่ง คู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วนะครับ วันนั้นวันที่6ศึกวันมวยไทยที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย ต่อยกันสนุกครับ แพ้ชนะอุบไว้ก่อนวันนั้นกับวันนี้แตกต่างกันยังไงเดินเข้าหาครับเพชรประกายครับ เพชรประกายลูกเมืองยางครับทีมงานของลุงอรุณลูกเมืองยางนั่นเอง ส่วนน้ำเงินนี่ ขยับแล้วก็วางมาทีหนึ่งครับทางด้านของโอ้โห เพชรนำชัยนี่น้ำเงินครับถือว่าทำฟอร์มมาดีเหมือนครับวันนี้ ผ่านสายตาผู้บรรยายจากวันที่6มาหนที่3นี่โอ้ใช้ได้ครับชนะมา2ครั้งติดต่อกันเลย ส่วนทางด้านของมุมแดงนี่ แล้วก็ลุ่มๆดอนๆนิดนึงหลังสุดก็ไปสะดุดแพ้ครับเมื่อวันที่12มีนาคม โอ้โหโอ้โห วันนั้นกับวันนี้เนี่ยมันแตกต่างกันเยอะนี่การฟิตซ้อมเตรียมตัวเป็นยังไง ขยับแล้วก็ทีบไปทีนึง โอ้หุ่นรูปร่างนี่ไม่ต้องเป็นห่วงครับปาดหัวตัวเท่าครับหน้าตาคล้ายและเมืองคึงกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเพชรประกายไม่ว่าจะเป็นเพชรนำชัย วางไปทีหนึ่งแข้งเจาะยางหรือยังไง มาแล้วครับโอ้โห ดูจังหวะนี้นะครับทางด้านเพชรนำชัยนี่ไม่กลัวครับวันนี้ โอ้ย ขยับจับได้แล้วตีได้ไหม หมดยกที่หนึ่งครับ
ครับก็ผ่านไปครับศึกนะครับทางด้านทรงเกียรติออนซอนทีวีอาเซียนไฟนะครับเพชรตัดเพชรวันนี้
ท่านเลยนะคะที่ได้รับรางวัลรู้สึกว่าจะได้เป็นรู้สึกจะเป็นของ ชิงแชมป์ในเดือนพฤษภาใช่ไหมคะ
มาดู
นะ
ยกที่สองครับสาวโชว์ป้ายใส่กางเกงสีดำนี่ เสื้อลายอมบอยขึ้นนกคุมอยู่บ้านเฮือนยกสองครับ
ครับวันนี้มีผู้โชว์ป้ายให้เป็น สัญลักษณ์นะครับทุกยกขอบคุณครับวันนี้ศึกวันทรงเกียรติออนซอนทีวีอาเซียนไฟ มาแล้วครับตอนนี้ วันนี้เพชรตัดเพชรนะครับฝ่ายแดงนะครับ เพชรประกายน้ำเงินเพชรนำชัยเข้ามา มวยคู่นี้ชกกันในพิกัด28 กิโลกรัม มาในยกที่สองครับ มาเด้งเข้ามาตีเขา ในรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ โอ้โห ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทางด้าน YAMAHA นะครับสินค้าคุณภาพนำสิ่งดีๆ ให้สังคมคนมวยครับ เป็นสี่ผู้บรรยายพอรุ่งโรจน์
ก็ต้องขอบคุณจริงๆครับแม่สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับบริษัทของ YAMAHA ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ ก็ใช้เวลาตรงนี้สำหรับรายการนะครับช่วงพักยกนิดหนึ่ง ดูครับแต่ละลูกแต่ละดอกออกมาแล้วเห็นทันทีครับโอ้โห เพชรนำชัยวันนี้โดย วางแข้งก็ต่อยหมัดมีบัตรเสริมครับวันนี้ เพชรนำชัยส.นุชเฟอร์นิเจอร์วันนี้นี่โหบอกว่าเต็มสูบเต็มถังครับ เพชรประกายว่ายังไง ทำได้ทำเลยลูกทำได้ทำเลย
ผ่านมายกที่สองครับวันนี้ศึกออนซอนอาเซียนไฟนัดสัญจรครับวันนี้ เรามีนัดกันที่นะครับอบต.หนองตอกแป้นวันนี้ขอบคุณท่านนายกทรงเกียรติ ยอดผู้นำครับมายกที่สองมาโรยตีเข่า
โอ้โห เพชรนำชัยวันนี้บอกว่า ทีมงานบอกว่าเต็มสูบเต็มถังครับ ขอล้างอายทีนึงขอล้างตาว่าจะได้ยังไงตี โอ้โห หมดยกที่สองครับ
ก็ถือว่าเป็นนัดที่สองครับศึกทรงเกียรติออนซอนทีวี
เข้าสู่ยกที่3ครับพี่เลี้ยงออกครับไปยกต่อไปเป็นยกที่3เชิญครับพอลูกโลด
เดินทางมาถึงยกที่3ครับ สาวโชว์ป้ายบอกยกที่3ใส่กางเกงสีขาวครับนี่ โอ้โหวันนี้ขอบคุณครับนำพิชิตมวยสยามครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ นำสาวโชว์ป้าย ยกที่3ครับ มาดู โดยเฉพาะวันนี้ยินดีต้อนรับทีมงานผู้สื่อข่าว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาจารย์ชัยมวยสยามนำพิชิตมวยสยามเสือดำ101แล้วก็เพชรดำชูวัฒนะนิติสารแชมป์ แล้วก็ทีมงานของสิงห์จอมโวสิทธิ์รวมโชค แม่มากมายหลายแขนงครับวันนี้ มาร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับรายการศึกวันทรงเกียรติ ก็ยินดีต้อนรับครับผู้สื่อข่าวทุกแขนงนะครับ
ครับ
ดูแล้วนี่ ต้องวัดใจวัดระยะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มาครับผ่านมานะครับครึ่งทางแล้วครับเพชรตัดเพชร ฝ่ายแดงเพชรประกายน้ำเงินเพชรนำชัยครับวันนี้ ขอให้โชคดีทุกท่านกันแล้วกันวันนี้ จากนะครับYAMAHAมอบสินค้าคุณภาพ ท่านที่สองแจงครับวันนี้วันที่ 18 นะครับ เราก็จะให้ โควต้าพิเศษนะครับสำหรับสังคมคนมวยจาก 50 ท่านแรก วันนี้ก็มีน้องฝนครับจากYAMAHAเป็นผู้บรรยายร่วมอีกหนึ่งคน นะครับทีมงานของออนซอนอาเซียนไฟ นัดสัญจรที่ วันนี้เรามีการเผยแพร่นะครับภาพไปกว่า 144 นะครับประเทศทั่วโลก มาครับเด้งมาตีเขาออกมาวัดมา โอ้โห 28 กิโลกรัมปีอนาคตนะพอลงโลด
ก็ถือว่าวันนี้ เป็นต้นกล้าสายพันธุ์ใหม่ฝั่งยางตลาดทั้งคู่แล้วครับ ดูสัดส่วนรูปร่างเนี่ยอนาคตยาวไกลครับ โอ้โห ล็อกได้ตีได้ไหมต่างคนต่างตี เพชรประกายแล้วก็เพชรนำชัย ล็อกมาโอ้โห มีศอกคอยเสียนคอยเจียมอยู่ตลอดโอ้โห
มาครับเด้งมา
ตีได้ตีเลยลูกทำได้ทำเลย
โอ้โห นี่แหละครับเป็นมวยที่ ต่อยสนุกอีกหนึ่งรายการครับโอ้โห
หมดยกที่ 3ครับ
ตอนนี้ท่านผู้ชมในสนามท่านพอรุ่งโรจน์
ก็สำหรับคู่ต่อไปครับลงตัวอยู่ที่
ขอบคุณ
8,000 บาทนะครับสำหรับคู่ต่อไป
ก็ขอบคุณครับสาวโชว์ป้ายกางเกงดำนี่น้องแพตตี้ นี่จากมหาสารคาม ดูสาวโชว์ป้ายแล้วก็ดูมวยต่อครับ มุมแดงเพชรประกายครับน้ำเงินนี่เพชรนำชัย ยกที่4ครับออกจากทางโค้งเข้าทางตรงแล้วนะครับ 9,600 บาทการันตีความมันครับโอ้โห ล็อกในครับมีการกระทุ้งเข่า ประเภทเนื้อนมไข่ใครจะดีกว่ากันตีแล้วตี โอ้โหมาแล้วครับ เพลงเข้ามาแล้วครับเพลงเข้ามาแล้วครับ
เป็นมวยที่ต่อยกันสนุกครับคู่นี้ถือว่า
โอ้โห
ได้พอลงโลดลองวิเคราะห์คู่นี้ดูนะครับหนักแรงอยู่ที่ไหน
ก็วันนี้กับวันที่ผ่านมาในคนละวันเลยครับวันนี้
โอ้ ดูทั้งคู่นั้นนะครับเรามาระวังตัวกันแล้วครับยกที่สี่ พอลงโลว่าไหมครับวันนี้เสียเปรียบได้เดินกันทางด้านมุมน้ำเงิน
โดยเฉพาะวันนี้นี่ถือว่าการเตรียมตัวมาดีทั้งคู่ครับ
ลอยจะ
แต่ประเภทแข็งแรงแล้วก็ประเภทการเตรียมตัวเท่าๆกันแล้วครับ แต่ก็ว่าหัวจิตหัวใจวันนี้สวมใจมาเรียบร้อยครับ มาแล้วครับโอ้
ยังบอกแล้วความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
หน้าผู้บรรยายนี่เอง
อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นพอลุงโลด
ใช่ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยอันตรายทุกลูกทุกดอกดูครับดูโอ้ย
นี่ต้องขอบคุณฝ่ายประกอบมวยด้วยนะครับ แล้วขอบคุณสำหรับฝ่าย
ฝีมือวันนี้นี่
ให้การสนับสนุนด้วยครับไม่ว่าจะทีมงานของ YAMAHA เรา
ดูเพชรนำชัยครับว่ายังไง ส่วนทางด้านของเพชรประกายยังเดินเข้าหาครับ แล้วก็มีที่หมดยกที่สี่ครับหมดยกที่สี่ครับ
เดี๋ยวตามกันต่อครับเชิญนะครับทีมงานของ YAMAHA ครับ
ขอบคุณมากครับทีมงานของ YAMAHA วันนี้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ ยกสุดท้ายครับสำหรับมวยคู่นี้ สาวโชว์ป้ายกางเกงสีขาวนี่ น้องแน่งนะครับแม่ สาวสวยหุ่นดีคนหนึ่งโชว์ป้ายนะครับโอ้โห
ดีไม่เจอตาม
ดูแล้วแม่ศอกมีศอกคอยจังหวะป้องรับจับทางถูกต้องเพชรนำชัยออกอาวุธแข็งแรงแข็งแกร่งครับดูครับวันนี้ จับแล้วเป็นยังไงตี ตี โอ้โห นี่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับอันตรายทุกลูกทุกดอก ถ้าการเตรียมตัวการฟิตซ้อมมาดีครับ คือเป็น พูดกันตรงๆครับเป็นกีฬาประเภทเฉพาะตัวครับ นี่ ความสามารถเฉพาะตัวเองเท่านั้นเองครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย ไม่เหมือนกับกีฬาอย่างอื่นตี ล็อกแล้วก็ขวางขวางแล้วก็มีเข่าคอยกระทุ้งเหมือนกันครับส่วนทางด้านของ เพชรประกายนี่ไม่ละความพยายามเหมือนกัน ยังเดินเข้าหาครับ มา ดูโอ้ย
โอ้โหเจอลูกนี้ก็แหม หนักแรงเลยก็จะได้เพชรนำชัยโอ้ วันนี้มาโหดมาดูจริงๆเลยครับ หมดยกสุดท้ายครับ
หมดยกสุดท้ายครับแม่วันนี้ ทีมงานส.นุชเฟอร์นิเจอร์นักมวยมหาชนคนบ้านเสียวนี่ไม่ต้องเป็นห่วง รอฟังผลว่าใครจะรับการชูมือ มุมน้ำเงินครับเพชรนำชัยส.นุชเฟอร์นิเจอร์ครับวันนี้ล้างตาสำเร็จแม่ ดี
วันนี้ส.นุชนำชัยได้เข้าป้ายไป2แล้วนะครับ <laughs> ส.นุชเฟอร์นิเจอร์ ส่งนักมวยนะครับขึ้นบนเวที standby นะครับสักครู่ต่อไป